ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะคะ456คูณกับ324อันนี้ตัวตั้งเป็นเลข3หลักตัวคูณเป็นเลข3หลักอันนี้แหละที่นักเรียนผิดกันเยอะนะคะเริ่มต้นทำยังไงก่อนก็นี่456คูณกับ4หมายถึงว่า4คูณหลักหน่วย4คูณหลัก10และ4คูณหลักร้อย นี่6คูณ4หรือว่า4คูณ6ก็เหมือนกันนะคะ6 4 24เราก็ต้องวาง4ทด2ต่อไป5 4 20 20บวก2ก็เป็น22เราก็ต้องวาง2ทด2เราคิดแล้วเสร็จก็กากบาทออกไปเลยจะได้ไม่มั่วนะคะต่อไปคูณหลัก10เสร็จแล้วต่อไปก็คูณหลักร้อย4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 16บวกอีก2ก็เป็น18เสร็จเรียบร้อย456คูณกับ4กากบาท4ออกไปเลย เสร็จ2เห็นไหมคะนี่456คูณกับ2ตัวนี้คือ2มันอยู่ในหลัก10มันคือ20มี0 1ตัวใส่0ไว้ก่อนเลยตรงนี้ ต่อไป2นี้ก็ต้องมาคูณหลักหน่วย2 6 12เราก็ต้องวาง2ทด1ต่อไป2ก็มาคูณในหลัก10 2 5 10 10บวกที่ทดอยู่1เป็น11เราก็วาง1ทด1ต่อไป2ก็มาคูณในหลักร้อย2 4 8 8บวกที่ทดอยู่1เป็น9เสร็จเรียบร้อย456คูณกับ20ต่อไปเสร็จตรงนี้กากบาทออกไปต่อไป456คูณกับ3 3อยู่ในหลักร้อยคือ300เราก็ต้องใส่0 2ตัว นี่เห็นไหมตรงนี้กากบาทไปแล้วไงนะคะ3ตรงนี้คือ300มันมี0 2ตัวก็ต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยต่อไป3นี้ก็ไปคูณในหลักหน่วยก็คือ6 3 6 18ก็ต้องใส่8ทด1ต้องทดที่เลข5ตรงนี้นะคะเพราะว่า3นี้ไปคูณกับหลักหน่วย ในเมื่อคูณหลักหน่วยแล้วมีทดเราก็ต้องมาวางทดในหลัก10ต่อไป 3คูณกับ5 3 5 15 15บวกที่ทดอยู่1เป็น16เราก็ต้องวาง6ทด1ทดที่หลักร้อยต่อไป3 4 12 12บวกที่ทดอยู่1เป็น13นี่สำคัญตัวเลขนะคะวางตรงหลักกันเลยนี่หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน ต่อไปดูทีนี้4บวก0ได้0บวกกับ0ก็ได้4บวก0ได้4นะคะแล้วก็บวกอีก0ตรงนี้ก็เป็น4เหมือนเดิมต่อไป2บวก2ได้4 4บวก0ได้4 8บวก1ได้9 9บวก ได้17ก็ต้องใส่7ทด1บวกอะไรก่อนเราบวก3ตัวตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปบวกทดใช่ไหมคะ9บวก1ได้10 10บวกกับ6เป็น16 16บวกอีก1เป็น17เราก็ต้องใส่7ทด1 3บวก1ได้4 1นี้ไม่มีตัวบวกเอาลงมาได้เลย นี่คือกับคำตอบของข้อนี้ นะคะพอจะเข้าใจไหมลูก นักเรียนพยายามทำตามขั้นตอนของคุณครูนะคะ ดูดีๆนะการคูณนะคะ